เขาแคร์ความรู้สึกของคุณบ้างหรือเปล่าก่อนฟังคำนายอย่าลืมกดติดตามกดหัวใจให้แม่หมออั้มธรรมะทาโร่ด้วยนะคะสำหรับคนที่เลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้นะคะแล้วกำลังมีพลังงานความรู้สึกที่สงสัยนะว่าคนที่คุณกำลังนึกถึงอยู่ตอนนี้ เขาแคร์ความรู้สึกของคุณบ้างหรือเปล่าเขาคิดยังไงกับคุณรู้สึกอย่างไรกับคุณ เคยนึกถึงใจคุณบ้างหรือเปล่านะดูเหมือนเขาเฉยๆดูเหมือนเขาไม่สนใจเอาจริงๆเขาแคร์กันบ้างหรือเปล่ามีความแคร์ความรู้สึกบ้างไหมมีความห่วงใยความรู้สึกของคุณบ้างหรือเปล่าเดี๋ยวสับสดๆกันนะสำหรับใครที่อยากจะดูส่วนตัวกับหมอเนาะอ่ะ inbox ทักมาจองคิวกันได้ก่อนเลยนะอ่ะขอดูพลังงานหน่อยค่ะว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณแคร์ความรู้สึกของคุณบ้างไหมนะคะมีความนึกถึงใจคุณบ้างหรือเปล่าขอดูพลังงานหน่อยค่ะ ต้องบอกเลยนะสำหรับคนที่เลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้หรือตั้งใจดูคลิปนี้ก็แล้วแต่นะคะถามว่าเขาแคร์ความรู้สึกของคุณไหมเอาจริงๆเขาแคร์ความรู้สึกของคุณนะ นะเอาจริงๆเขาก็ดูแคร์ความรู้สึกของคุณอยู่นะไม่ใช่ว่าจะไม่สนใจอะไรเลยนะไม่ใช่ว่าจะไม่นึกถึงจิตใจของคุณเลยดูจากพลังงานเขาก็แคร์ความรู้สึกของคุณอยู่นะ เขาคอยสังเกตคุณอยู่เหมือนกันว่าคุณรู้สึกอย่างไรนะมีความรู้สึกยังไงนะคะรู้สึกแบบไหนนะคุณเจ็บปวดขนาดไหนถามว่าเขารู้สึกแคร์ไหมหรือว่าสังเกตคุณไหมสังเกตนะ สังเกตนะแล้วก็แคร์ความรู้สึกของคุณอยู่นะไม่ใช่ว่าจะไม่สนใจใยดีหรือว่า ไม่แคร์อะไรเลยก็ไม่ใช่นะดูจากพลังงานเหมือนเขาแคร์ความรู้สึกของคุณอยู่เหมือนกันนะขอดูพลังงานเพิ่มเติมอีกสักหน่อยค่ะ แคร์แหละ แคร์แหละไม่ใช่ว่าไม่แคร์เลยนะไม่ใช่ว่าไม่แคร์เลยแต่เขาอาจจะเป็นคนที่ไม่ได้แสดงออกอะเนาะว่าเขารู้สึกอย่างไรแคร์ไหมหรือว่า อาจจะเป็นคนที่แสดงออกไม่เป็นก็ได้นะ นะอาจจะเป็นคนที่แสดงอารมณ์ความรู้สึกความห่วงใยความแคร์อะไรอย่างเงี้ยไม่เป็นก็ได้แต่ถามว่าเขาแคร์ไหมลึกๆแล้วเนี่ยนะเวลาที่คุณทุกข์ใจไม่สบายใจถามว่าเขาแคร์ไหมเขา มีความรู้สึกอะไรบ้างไหมต้องบอกว่ามีนะมีนะเขาเองก็รู้สึกคือต้องบอกเขาเองก็ไม่รู้สึกดีหรอกกับการที่ทำให้คุณรู้สึกไม่สบายใจนะเขาแคร์ความรู้สึกอยู่เหมือนกันนะแล้วก็คอยสังเกตคุณอยู่เหมือนกันอ่ะสุดท้ายค่ะพลังงานยังมีอยู่โอ้ เขาน่าจะเป็นคนที่แสดงออกไม่เป็นเลยนะในเรื่องของการใส่ใจพูดก็ไม่เป็นทำอะไรก็ไม่เป็นทำให้รู้สึกให้คุณสบายใจเนี่ยบางทีก็ยังทำไม่เป็นเนาะ เพราะฉะนั้นแล้วดูจากพลังงานถ้าถามว่าเขาแคร์คุณบ้างไหมนึกถึงหัวจิตหัวใจคุณบ้างไหมนึกนะแต่เป็นคนแสดงออกไม่เป็นน่ะเนาะแสดงออกไม่เป็นเท่านั้นเองค่ะ